สวัสดีครับ สมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกัน คลิปนี้ผมก็ได้นำหวยฮานอยงวดประจำวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูลแนวทางหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับ ฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย วี ไอ พี ผมก็ได้มีเลขสูตรที่ได้ คำนวณเลขเด่นประจำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนำมาสรุปจับคู่ชุด สามตัวสองตัวบนและชุดสองตัวล่างให้กับสมาชิกดูเพื่อเป็นแนวทางครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้สรุปเลขเด่นจากสูตรที่คำนวณหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเพื่อหาเลขตัวเด่นจับคู่สามตัวสองตัวบนล่างเป็นแนวทางการหาข้อมูลสลากหวยฮานอยพิเศษ ปกติ วี ไอ พี เท่านั้นโปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมครับขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยฮานอยงวดประจำวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันก่อนครับผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษทำการออกในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีรางวัลเลขท้ายสามตัวบนออกหกแปดแปด สองตัวบนแปดแปดเลขท้ายสองตัวล่างห้าหนึ่งผลการออกสลากหวยฮานอยปกติทำการออกในเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีรางวัลเลขท้ายสามตัวบนออกสองสี่ห้า สองตัวสี่ห้าเลขท้ายสองตัวล่างหนึ่งเจ็ดและผลการออกสลากหวยฮานอย วี ไอ พี ทำการออกในเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีรางวัลเลขท้ายสามตัวบนออกเก้าแปดเก้าสอง สองตัวบนเก้าสองเลขท้ายสองตัวล่างหนึ่งสามนี่คือผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษปกติและ วี ไอ พี งวดประจำวันที่ สิบสี่ ธันวาคมครับมาดูเลขเด่นนะครับประจำหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยครับผมได้นำเลขท้ายสามตัวบนของหวยฮานอยปกติ ซึ่งออกสองสี่ห้าครับมาเป็นแนวทางการคำนวณหาเลขเด่นในแต่ละหลักครับ หลักร้อยครับนำเลขสองคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักร้อยได้เลขเด่นจากสูตรที่คำนวณไว้แล้วครับสี่ตัวครับสี่ตัวคำนวณได้มีสี่ห้าเก้าศูนย์ครับสี่ห้าเก้าศูนย์หลักสิบครับนำเลขสี่คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักสิบได้เลขเด่นจากสูตรที่คำนวณได้สี่ตัวครับสี่ตัวมีสองสี่เจ็ดเก้าครับสองสี่เจ็ดเก้าและหลักหน่วยครับ นำเลขห้าคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วยได้เลขเด่นจากสูตรที่คำนวณสี่ตัวครับสี่ตัวมีหนึ่งสามหกแปดครับหนึ่งสามหกแปดนี่คือเลขเด่นหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยหวยฮานอยงวดประจำวันที่สิบห้าธันวาคมครับ มาดูชุดสองตัวบนครับชุดสองตัวบนผมก็จะนำหลักสิบสี่ตัวสองสี่เจ็ดเก้า จับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัวครับหนึ่งสามหกแปดได้ชุดสองตัวบนดังนี้ครับสองมาหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวครับ เอ สาม อ่าจะได้ตัวเลขเด่นนะครับ เลขสองครับวางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวครับจะได้ตัวเลขอะไรครับ สอง หนึ่ง สอง สาม สอง หก สอง แปดครับเลขสี่วางหลักสิบจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัวนะครับจะได้ สี่ หนึ่ง สี่ สาม สี่ หก สี่ แปดครับเจ็ดวางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวครับจะได้ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด หก เจ็ด แปดครับเก้าวางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวจะได้ เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม เก้า หก เก้า แปดครับทั้งหมดสิบสองชุดครับนี่คือชุดสองตัวบนหวยฮานอยชุดตรงๆ ก็ต้องมาลุ้นครับชุดทั้งหมดสิบหกชุดนี้จะมาตามสูตรหรือไม่ครับส่วนชุดเด่นครับชุดเด่นผมก็จะตัดจากสิบหกชุดให้สมาชิกดูครับมาดูที่หลักสิบครับ หลักสิบตามสูตรของในสี่ตัวครับสอง สี่ เจ็ด เก้าครับสอง สี่ เจ็ด เก้าดึงสองตัวครับดึงเลขเจ็ดนะครับดึงเลขเจ็ดและดึงเลขเก้าวางที่หลักสิบครับและหลักหน่วยสี่ตัวครับหนึ่ง สาม หก แปดครับหนึ่ง สาม หก แปดดึงสองตัวครับดึงเลขหกครับและดึงเลขแปดครับวางที่หลักหน่วยฉะนั้นในชุด เด่นสองตัวบนครับผมนำหลักสิบสองตัวเจ็ดและเก้าจับคู่หลักหน่วยสองตัวหกและแปดครับได้ชุดเด่นสองตัวบนหวยฮานอยดังนี้ครับชุดเด่นที่สรุปจับคู่ไว้ก็มีเจ็ด หก เจ็ด แปด เก้า หก เก้า แปด สี่ชุดครับเจ็ด หก เจ็ด แปด เก้า หก เก้า แปด สี่ชุด ในสี่ชุดนี้เป็นชุดเด่นเลขท้ายสองตัวบนหวยฮานอยชุดตรงๆมาลุ้นครับสี่ชุดจะมาตามสูตรหรือไม่ครับและมาดูชุดสามตัวบนครับชุดสามตัวบนผมก็ได้นำหลักร้อยครับมาดูที่หลักร้อยครับหลักร้อยตามสูตรที่คำนวณสี่ตัวครับสี่ ห้า เก้า ศูนย์ครับ สี่ ห้า เก้า ศูนย์ดึงสองตัวครับดึงเลขสี่ครับและดึงเลขเก้าครับวางที่หลักร้อยครับจากนั้นในชุดสามตัวบนครับผมจะนำสี่และเก้ามาจับคู่กับชุดเด่นสองตัวบนสี่ชุดเจ็ด หก เจ็ด แปด เก้า หก เก้า แปดในชุดสามตัวบนหวยฮานอยดังนี้ครับในชุดสามตัวบนที่สรุปจับคู่ไว้ครับสี่วางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่นสองตัวบนสี่ชุด อย่าได้สี่ เจ็ด หก สี่ เจ็ด แปด สี่ เก้า หก สี่ เก้า แปด เก้าวางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่นสองตัวบนสี่ชุดได้เก้า เจ็ด หก เก้า เจ็ด แปด เก้า เก้า หกและเก้า เก้า แปด รวมทั้งหมดนะครับในชุดสามตัวบนแปดชุดครับนี่คือชุดตรงตรงสามตัวบนครับส่วนชุดเด่นครับผมจะสรุปให้สมาชิกดูครับในชุดสามตัวทั้งหมดแปดชุดครับชุดเด่นที่สุดครับผมเน้นไปที่เก้า เจ็ด หกครับเน้นไปที่เก้า เจ็ด หกส่วนส่วนชุดรองครับรองมาที่สี่ เก้า หกครับรองสี่ เก้า หกเน้นเก้า เจ็ด หกรองสี่ เก้า หกนี่คือสามตัวบนครับและชุดสองตัวบนเด่นสี่ชุดนะครับ เจ็ด หก เจ็ด แปด เก้า หก เก้า แปดครับชุดเด่นที่สุดเน้นเจ็ด หกครับเน้นเจ็ด หก เน้นเจ็ด หกครับรองเก้า หกครับเน้นเจ็ด หกรองเก้า หกนี่คือชุดเน้นชุดรองเลขท้ายสามตัวบนสองตัวบนของหวยฮานอยมาได้ทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ วี ไอ พี แนวทางสูตรคำนวณเน้นไปที่ฮานอยปกติครับรอบ สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับมาดูสองตัวล่างกันต่อครับ เลขเด่นสองตัวล่างของหวยฮานอยปกติงวดล่าสุดครับสิบสี่ธันวาคมออกหนึ่ง เจ็ดครับล่าสุดนะครับออกหนึ่ง เจ็ดครับมาดูหลักสิบครับ หลักสิบผมนำเลขหนึ่งคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักสิบ ได้เลขเด่นจากสูตรที่คำนวณและสี่ตัวครับสี่ตัวคำนวณได้มีสี่ห้าเก้าศูนย์ครับสี่ห้าเก้าศูนย์หลักหน่วยครับนำเลขเจ็ด คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วยได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณได้สี่ตัวครับสี่ตัวมีหนึ่งสี่หกเก้าครับหนึ่งสี่หกเก้านี่คือเลขเด่นหลักสิบหลักหน่วยเลขท้ายสองตัวล่างของหวยฮานอยครับในหลักสิบสี่ตัวครับสี่ห้าเก้าศูนย์ครับผมดึงสองตัวครับดึงเลขสี่นะครับและดึงเลขห้าวางที่หลักสิบครับเลขหลักหน่วยสี่ตัวครับหนึ่งสี่หกเก้าครับหนึ่งสี่หกเก้าดึงสองตัวครับดึงเลขหกครับและดึงเลขเก้าครับวางที่หลักหน่วยครับฉะนั้นนะครับในชุดเด่นสองตัวล่างผมนำหลักสิบสี่ตัวสี่และห้าจับคู่หลักหน่วยสองตัวเด่นหกและเก้าครับในชุดเด่นสองตัวล่างหวยฮานอยดังนี้ครับชุดเด่นที่สรุปจับคู่ก็มีสี่หก สี่เก้า ห้าหก ห้าเก้า สี่ชุดครับสี่หก สี่เก้า ห้าหก ห้าเก้า สี่ชุด ในสี่ชุดนี้ครับชุดเด่นที่สุดเน้นไปที่ห้าเก้าครับเน้นที่ห้าเก้าครับรองไปที่สี่หกครับเน้นห้าเก้ารองสี่หกนี่คือชุดเด่นเลขท้ายสองตัวล่างของหวยฮานอยมาได้ทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ วี ไอ พี นะครับแนวทางสูตรคำนวณเน้นไปที่ฮานอยปกติรอบ สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ มาสรุปนะครับหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ วี ไอ พี ในงวดประจำวันที่สิบห้าธันวาคมครับเลขสูตรที่ผมได้คำนวณเลขเด่นนะครับ ในชุดสองตัวบนสองตัวล่างไว้ครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมดนะครับที่สรุปจับคู่เด่นไว้ก็มีเจ็ดหก เจ็ดแปด เก้าหก เก้าแปด สี่หก สี่เก้า ห้าหกและห้าเก้าทั้งหมดแปดชุด ในแปดชุดนี้เป็นเลขเด่นชุดสองตัวครับมาได้ทั้งสองตัวบนทั้งสองตัวล่างมาได้ทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ วี ไอ พี มาลุ้นครับแปดชุดนี้จะมาตามสูตรหรือไม่ครับในงวดล่าสุดครับที่ลงคลิปไปนะครับในงวดวันที่สิบสี่นะครับวันที่สิบสี่ครับในชุดทั้งหมดนะครับแปดชุดนี้ครับก็มาเข้าที่เก้าสองครับเก้าสองเป็นเลขท้ายสองตัวบนของหวยฮานอย วี ไอ พี รอบ สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีนะครับนี่คืองวดล่าสุดครับส่วนงวดของวันที่สิบห้าจะมาหรือไม่ครับในชุดเด่นสองตัวบนล่างทั้งหมดแปดชุดครับเจ็ดหก เจ็ดแปด เก้าหก เก้าแปด สี่หก สี่เก้า ห้าหก ห้าเก้าจะมาหรือไม่ต้องมาลุ้นกันนะครับ มาดูชุดสรุปเน้นสามตัวบนครับสรุปเน้นสามตัวบนครับไปที่ เก้าเจ็ดหกครับเก้าเจ็ดหกครับชุดเน้นครับสองตัวบนเน้นนะครับเจ็ดหกครับสองตัวล่างเน้นห้าเก้าครับนี่คือชุดสรุปชุดเน้นสามตัวบนสองตัวบนและสองตัวล่างครับและมาดูชุดสรุปนะครับรองนะครับสามตัวบนรองที่สี่เก้าหกครับรองสี่เก้าหก สองตัวบนรองเก้าหก สองตัวล่างรองสี่หกครับนี่คือชุดสรุปรองเลขท้ายสามตัวบนสองตัวบนและสองตัวล่างครับมาดูที่เลขวิ่งครับวิ่งบนเน้นเลขหกครับวิ่งล่างเน้นเลขเก้าครับหกบนล่างเก้านี่คือเลขวิ่งครับในชุดเน้นชุดรองเลขท้ายสองตัวบนและสองตัวล่างมีเจ็ดหกนะครับเจ็ดหก ห้าเก้า เก้าหก สี่หกพร้อมทั้งเลขวิ่งบนล่างจากผู้นะครับหกเก้าเก้าหกเป็นเลขเด่นที่สุดของหวยฮานอยในงวดประจำวันที่ สิบห้า ธันวาคมครับ มาได้ทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP ครับแต่แนวทางสูตรคำนวณผมเน้นไปที่ฮานอยปกติ รอบ สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับนี่คือข้อมูลแนวทางหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับที่ผมได้นำมาลงคลิปให้กับสมาชิกดูเป็นการประกอบการตัดสินใจสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านครับที่กำลังติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณญาณรับชมก่อนตัดสินใจครับตัวเลขทุกตัวเลขเป็นเลขสูตรคำนวณถ้าสูตรคำนวณสูตรนี้จะมาตามสูตรออกตามสูตรหรือไม่ต้องรอติดตามผลการออกสลากหวยฮานอยทั้งสามฮานอยกันได้งวดประจำวันที่สิบห้าธันวาคมครับขอบคุณสมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางวิธีการคิดคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลแนวทางหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP งวดประจำวันที่สิบห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกลงคลิปให้สมาชิกดูเป็นการประกอบการตัดสินใจฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับจะได้เป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสุดไปดีๆเลขเด่นๆลงคลิปให้กับสมาชิกได้ติดตามรับชมอีกในคลิปต่อไปครับขอสมาชิกทุกท่านโชคดีทุกคนนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ